กาญจนบุรี ชาวบ้านกำลังเริ่มเดือดร้อนหนัก ต้องกางมุ้งรับประทานข้าวแล้ว เร่งฉีดพ่นสารป้องกันแมลงวัน อปท.ทั้ง สามสิบเจ็ด แห่ง เข้าร่วมประชุมแก้ไขปัญหาขยะเชิงเขาทอง นายกอบต.แก่งเสี้ยน วอนฝากยังหน่วยงานกองทัพบกขอความเห็นใจ เพราะขยะเป็นวาระแห่งชาติ เวลานี้ สามสิบเจ็ด อปท.การเดือดร้อนหนัก จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทางประธานคณะกรรมาธิการ การพัฒนาเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้แทนราษฎร พร้อมหน่วยงานเกี่ยวข้องจำนวน เจ็ด หน่วยงาน ประกอบด้วย หน่วยงานควบคุมมลพิษ กรมธนารักษ์ กรมส่งเสริมการปกครอง หน่วยงานกองทัพบก โดยกองพลทหารราบที่ เก้า เจ้าของพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน และภาคประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เข้าร่วมประชุมหารือเพื่อเร่งหาทางออกกับกองขยะขนาดใหญ่ เชิงบ้านเขาทองหมู่ที่ ห้า ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เพราะเวลานี้กลิ่นเหม็นคลุ้ง จนเกิดแมลงวันนับล้านตัวที่กำลังส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม ในที่ประชุมให้ทางอบต.แก่งเสี้ยน กลับไปหารือกับหน่วยงานในพื้นที่เร่งด่วน ต้องการแบบใด แล้วนำผลสรุปมาประชุมกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารรัฐสภา เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เพื่อเร่งหาทางออกกับขยะกองนับล้านตัน ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมประชุมหารือกับทางนายจักรกิจมหากิจวรกุล นายกอบต.แก่งเสี้ยน พร้อมด้วยหน่วยงานอปท.ทั้ง สามสิบเจ็ด แห่ง ที่นำขยะไปทิ้งอย่างเชิงเขาทอง หมู่ที่ ห้า ตำบลแก่งเสี้ยน เพื่อหาข้อสรุปนำกลับไปเข้าประชุมกับทางประธานคณะกรรมาธิการ การพัฒนาเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้แทนราษฎร กรรมาธิการอีกรอบในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อเร่งหาข้อสรุปในการจัดการกับกองขยะนับล้านตันในพื้นที่เชิงเขาทองดังกล่าวนี้ ที่กำลังสร้างปัญหาความเดือดร้อนกับประชาชนในพื้นที่จากแมลงวัน วันนี้ชาวบ้านเวลานี้ต้องกางมุ้งรับประทานข้าว ป้องกันแมลงวันรวมถึงกลิ่นเหม็น โดยในที่ประชุมว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้ขอความเห็นในที่ประชุมกับทั้ง สามสิบเจ็ด อปท.ว่าต้องการที่จะทิ้งขยะของแต่ละอปท.หรือจะไปหาแหล่งที่ทิ้งแห่งใหม่ มี สามสิบห้า อปท.แจ้งต้องการจะทิ้งขยะบริเวณพื้นที่เชิงเขาทอง เพราะหากไปหาแหล่งทิ้งใหม่ ปัญหาอาจจะตามมา เนื่องจากผ่านเส้นทางที่ไปกระทบกับประชาชนได้ และหากนำไปทิ้ง แหล่งในจังหวัดใกล้เคียงจะต้องมีหนังสือผ่านเส้นทางตามขั้นตอนต้องใช้เวลา คาดว่าอนาคตอาจจะส่งผลกระทบตามมาภายหลัง เพราะจุดทิ้งขยะเชิงเขาทองแห่งนี้ อปท.ทั้ง สามสิบเจ็ด แห่ง ได้ร่วมลงทำ เอ็ม โอ ยู กันมาอย่างถูกต้อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่มาหลังๆก็เกิดปัญหาบ้าง จนมาหมดสัญญากับเจ้าของพื้นที่ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา สรุปวันนี้ทั้ง สามสิบเจ็ด อปท.ยังต้องการนำขยะมาทิ้งเชิงเขาทองเช่นเดิม ขอให้ได้นำขยะมาทิ้งได้ปกติด้วย เพราะทุกวันนี้บางครั้งมีการปิดเส้นทาง รถขยะไม่สามารถนำขยะไปลงได้ ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ขอให้ทางอบต.แก่งเสี้ยนเปิดให้แต่ละอปท.นำขยะไปทิ้งได้ปกติ เพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนของแต่ละอปท.นายจักรกิจมหากิจวรกุล นายกอบต.แก่งเสี้ยนกล่าวว่า ปัญหาดังกล่าวไม่ใช่เฉพาะคนแก่งเสี้ยน มันเป็นปัญหาคนทั้งจังหวัดกาญจนบุรี และขยะเป็นปัญหาของชาติไปแล้ว ระเบียบและหลักการทุกอย่างดีหมด ขอวิงวอนไปยังหน่วยงานราชการทหาร กองทัพบก ขอให้ทำเพื่อชาวกาญจนบุรี และประเทศชาติได้สะอาดจากขยะ จึงขอความเห็นใจจากกองทัพบกด้วย
บ่อขยะตรงนี้ในอนาคตผมก็คิดว่า ผมก็จะไม่ให้ทิ้งขยะ ใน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 อันใหม่ ขยะที่จะเข้ามาทุกวันในสามสี่ร้อยผมจะไม่ให้ทิ้งในบ่อนี้ละ ไอ้บ่อเก่าเนี่ยผมก็จะบริหารจัดการ โดยเอกชนเอาทำขยะให้หมดไปจากตรงนี้เลยแต่มันจะห้าปีสิบปียี่สิบปีอันนี้คือถาวรระยะยาว ถามว่าขยะใหม่ไปไหน ขยะใหม่ไปไหนก็คือแนวทางของเอกชนเนี่ยตอนนี้มีผู้มาลงทุน นะครับเขามีพื้นที่อยู่ในที่ ติดบ่อขยะเนี่ยเป็นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นนสสาม ก็ตอนนี้กำลังสอบถามไปอยู่ประมาณ เจ็ดแปด หน่วยงานว่าถามไปที่กรมโยธาธิการและผังเมืองว่ามันสร้างโรงงานรองอสีอะไรได้หรือไม่ในบริเวณนี้ก็ ก็ได้ได้พูดในที่ประชุมไปว่าแนวทางในอนาคตเนี่ยถ้ามีเอกชนมาลงทุนตรงนี้ ประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านเนี่ยเขาสามารถที่จะทำขยะได้อยู่สอง ค่อนข้างมีคุณภาพขยะเก่าสองร้อยห้าสิบขยะใหม่สองร้อยห้าสิบ นะครับมันก็จะหมดไปแต่ตัวบ่อขยะเก่าเนี่ยผม ยืนยันและรับปากกับ ทุกคนไว้ว่าบ่อขยะเก่าเนี่ยเราจะไม่มีขยะมาทิ้งแม้แต่ชิ้นเดียวในอนาคต ขยะใหม่ที่เข้าทุกวันวันละ สองถึงสามร้อย ตันในอนาคตจะเป็นห้าร้อยตันเนี่ยมันจะเข้าโรงรีไซเคิลแห่งใหม่นะครับซึ่งอยู่ห่างจากบ่อขยะเก่าประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตร นะครับคือแนวทางก็ก็ก็เป็นลักษณะนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ผมก็ จะเอาเรื่องที่ประชุมตรงนี้ไปสรุปทำเป็นรูปเล่มหารือกับกรรมาธิการเพื่อเร่งรัดในที่ดินนะครับที่ให้เขาใช้เร่งด่วนในหนึ่งปีก่อนนะครับให้มันเร่งเร่งด่วนแล้วก็ อบต.แก่งเซียนก็ ก็จะซื้อจัดจ้างการใช้เงินที่มีอยู่นะครับอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
ครับสุดท้ายอยากจะวิงวอนหน่วยงานนี้
ก็ ด้วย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 จากใจที่ประชุมมาก็ทุกอปทนะครับมีความเดือดร้อน มันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะ ประชาชนคนแก่งเซียนอย่างเดียว มันเป็นปัญหาของประชาชนทั้งจังหวัดกาญจนบุรีและมันเป็นมันเป็นปัญหาของประเทศชาติ นะครับเพราะว่าขยะมูลฝอยนี่เป็นวาระแห่งชาตินะครับซึ่งบรรจุในครม.แล้วก็ให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้เป็นเจ้าภาพมาถึงจังหวัดนะครับจังหวัดก็ตั้งคณะกรรมการกำจัดขยะมูลฝอยจังหวัด คือในระเบียบและหลักการทุกอย่างดีหมดแต่ก็ขอวิงวอนให้ หน่วยงานราชการอย่างเช่นราชการทหารก็ดีเนี่ยพื้นที่ที่ไหนที่ไม่ได้ใช้ฝึก หรือไม่ได้ใช้ดำเนินการใดๆเนี่ยเราขอพื้นที่ไปร้อยสองร้อยไร่เนี่ยทำเพื่อ คนจังหวัดกาญจนบุรีและก็ประชาชนคนกาญจนบุรีและก็ประเทศชาติเราจะได้สะอาดสะอ้าน นะครับก็วิงวอนถึง ทบเป็นหลักนะครับหน่วยที่ดูแลใช้ประโยชน์ในพื้นที่อยู่นะครับก็ ขอความเห็นใจตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านนายก
ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน